สวัสดีครับผม วันนี้ก็ จะมา พูดถึงโครงการคนละครึ่งเฟส4ล่าสุดเลยนะครับผมเร็วๆนี้ ไม่กี่ ชั่วโมงไม่กี่วินาทีที่ผ่านมาเนี่ยครับผม สำคัญมาก คนละครึ่งเฟส4ก่อนลงทะเบียนต้องรู้คนเก่าควรอัปเดต เช็คจบทีเดียว ความคืบหน้าโครงการคนละครึ่งเฟส4หรือคนละครึ่งระยะที่4ล่าสุดมีการ เปลี่ยนแปลง ให้เร็วขึ้นโดยเตรียมเปิดลงทะเบียนวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2556 และเริ่มใช้วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 เพื่อบรรเทาผลกระทบ ค่าครองชีพของ ประชาชนในช่วงวิกฤตเผยแพร่ระบาดของโควิดสายพันธุ์ใหม่ โอไมครอนหรือโอมิครอนที่น่าเป็นห่วงมากในที่สุดในเวลานี้ ก็เลื่อนระยะเวลาให้เร็วขึ้นนะครับผม ลงทะเบียนวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ก็ เปิดใช้งานได้ก็วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2556 ก็ อาทิตย์หนึ่งใช้ได้เลย ถือว่าโอเคครับผมเร็วดี ส่วนคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียน ก็ เหมือนเดิมครับผมไม่มีอะไรแตกต่างคือคนที่ ได้รับติดสวัสดิการแห่งรัฐก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส4ก็ ต้องเป็นคนไทยตั้งแต่อายุ 18 ปีตั้งแต่วันที่ลงทะเบียนขึ้นไป ก็มีอยู่ ก็หลักๆก็มีอยู่ประมาณนี้ครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ